อู้ เฮ้เบิดบัว มันสิอยู่บ่ได้บ่เนี่ย ดินมันก็หลุดสุดไปบ่ดอก น้ำมามังหัวไปเบิดเนาะได้มาเฮ็ดหัวมื้อนี้
อ๋อนั่นแต่ว่าข้างใน ຄູບາอยู่วัดเด้อข้างใน ธรรมชาติคือธรรมชาติทำลาย
ออกแรงงานออกแรงงาน ไปบ้างก็มาซอยกันเด้อญาติโยม
โอ้ มาถ่ายเอา เจ้านี่บ่นี่
ใช่ มองคำได้เอ้ย
โอ้โหเฮ็ดคืนบ่นี่นะ
อืมต้องเฮ็ดคือพอ
โอ้
เนี่ยสมเด็จ ตรงนี้นะ ได้แล้วบ่พอแล้วบ่
อีกอันหนึง โอ้ดักขวผู้ใดเด้อเลย
เออ
พอแล้วพอแล้ว นี่พอซ่อนใส่หมองหมองมัน นี่ก็ได้ หมองมันดินสิโยนนะเบิ่งบ่ ที่ที่เขาโดด จังซั่นก็ไปพุ่นเด้อก็ได้ไป พอพอมาพี่มาพี่เพิ่ง พอละ
ตัดลักเยอะมา
อืม พี่น้องวันนซักซ่อมเพื่อกันอีกแล้ว
โอ้ยนี่มืดมือเห็นไหม
เห็นบ่มื้อนี้
บ่บ่ตัวนี้ก็สำเร็จ ตัวตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ชัดนะ
จิบหายแล้วบัดนี้เฮ็ดจังได๋มันสิ โอ้เฮ็ดบ่เป็นแล้วบัดนี้ บ่ได้มัดเทิงแล้ว ลืมสูตรกะ อืมอืมอืม มามาหลวงพี่มาบางแล้วก็มาเฮา มื้อนี้เฮามีมือกล้อง
ถูกไหมผมว่านั่นแหละ
ลุกขึ้นไป แทนที่จะเอาทางนี้ขึ้นเทิงเนาะ
เออ
เอ้า
ตามก็ต่อไปเดี๋ยวนี้
เนี่ย บ่ได้เรื่องอีก
โอ้ย
โอ้คือห่างแท้ ขาดบ่มันคง มามามาผู้ใดบ้างก็มาซอยกันมัดรั้วนี่มามามา พวกกระเทินเลยบ่ฮอด
ตัดถึง ฟังเก็บเนาะ
อืม พอละพอละ